ขึ้นชื่อว่ากะเพราหลายคนคงคุ้นชินกับกะเพราไก่กะเพราหมู หรือว่ากะเพราทะเลใช่ไหมคะ วันนี้เจ๊หมูมีเมนูมาแนะนำกับเมนูกะเพราไส้อ่อนพริกแห้งทำให้กะเพราที่เราคุ้นชินเนี่ยดูน่ากินมากยิ่งขึ้น เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมตามนี้เลยค่ะ เริ่มจากนำไส้ของเราใส่ลงในภาชนะ เตรียมล้างพร้อมกับใส่เกลือลงไปเลยค่ะ จากนั้นขยำเกลือให้ทั่ว เปิดน้ำใส่ให้เต็ม วิธีนี้เป็นวิธีล้างไส้อ่อนแบบง่ายๆ ทำให้ไม่คาวและก็ไม่ขม ล้างไปมาอย่างนี้ประมาณสามรอบเลยนะ เสร็จแล้วพักให้ไส้ของเราสะเด็ดน้ำกันค่ะ เตรียมใบกะเพราของเรากันต่อได้เลย ในส่วนของใบกะเพราเนี่ยเจ๊หมูก็ไปเด็ดที่สวนหลังครัวหลังบ้านนู่นเลยค่ะ เด็ดใบกะเพราตามเจ๊หมูเลยค่ะ แล้วก็ฝานมะนาวออกให้เป็นซีกๆตามนี้เลยนะ เสร็จแล้วซอยกระเทียมจีนกันค่ะ ตามด้วยซอยพริกจินดาแดง จากนั้นใส่พริกแห้งลงไปโขลกได้เลย โขลกให้ละเอียดเลยนะคะทุกคน ตามด้วยกระเทียมจีนที่เตรียมไว้ แล้วก็ใส่ลงไปโขลกรวมกันแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ยกไปพักไว้ก่อน ต่อไปค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำหรือว่าจะใช้กระทะก็ได้นะคะ ใส่ไส้ลงไปเลยค่ะ โดยไม่ต้องรอให้น้ำเดือด ต้มจนไส้เริ่มเปื่อยนะคะ สักประมาณ สี่สิบ นาที อย่าลืมช้อนฟองออกแบบนี้ตามเจ๊หมูด้วยนะ พอได้เวลาเปื่อยได้ที่แล้วก็ยกออกได้เลยค่ะ หั่นไส้ที่ต้มจนเปื่อยออกให้เป็นชิ้นๆ ให้มีขนาดพอดีคำ ตอนกินจะได้ไม่ชิ้นใหญ่จนเกินไปค่ะ วิธีทำกะเพราไส้อ่อนของเจ๊หมูเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายเอามากๆเลยนะตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปได้หรอ เทพริกแห้งแล้วก็กระเทียมที่โขลกไว้ตอนต้นลงไปผัดในน้ำมัน ผัดไปมาให้น้ำเป็นสีออกเผ็ดร้อนแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นใส่ทีเด็ดของเมนูนี้ลงไป เจ๊หมูเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่ากะเพราจานนี้ต้องแซ่บถึงทรวงอย่างแน่นอน ผัดไปมาให้ไส้กับพริกเข้ากันจนได้ที่ จากนั้นเทน้ำล้างครกของเราลงไปเลยค่ะ แล้วผัดไปมาอีกครั้ง ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมและก็ผัดไปมาจนส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้นใส่ใบกะเพราที่เราเด็ดเตรียมไว้ลงไปค่ะ ผัดไปมาเต็มที่ได้เลยค่ะ กลิ่นของใบกะเพราเนี่ยหอมเตะจมูกเจ๊หมูมากเลยนะตอนนี้ ตักใส่จานไว้รอกินกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยไส้เนี่ยอือหือดูฉ่ำน่าเคี้ยวมาก แต่จะกินให้อร่อยก็ต้องกินคู่กับพริกน้ำปลาถูกต้องไหมคะ ไปทำพริกน้ำปลาของเรากันต่อเลยค่ะ ใส่ส่วนผสมที่หั่นเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ แล้วตามด้วยน้ำปลา จากนั้นบีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวได้เลย คนให้เข้ากันแล้วก็ยกเสิร์ฟพร้อมกับเมนูจานเด็ดได้เลยค่ะเป็นไงบ้างคะกับเมนูของเจ๊หมูวันนี้กะเพราไส้อ่อนพริกแห้ง บอกเลยนะว่าไส้อ่อนไม่เหนียวแถมเปื่อยกรุบเคี้ยวเพลินไปอีก เสิร์ฟพร้อมพริกน้ำปลาแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆแล้วก็อร่อยคูณสิบไปเลยค่ะไส้ฉ่ำแดงมาเต็มปากเต็มคำสุดๆไปเลย ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ